กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive ครับ วันนี้จะมาแนะนำ rank อุปกรณ์การสวมใส่นะครับผมของตัวละคร Princess Connect Re: Dive กันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าความคิดเห็นตรงส่วนนี้เป็นความคิดเห็นจากทางฝั่งเรานะครับผมนะ ดังนั้น กรุณาใช้วิจารณญาณครับผมในการรับฟังนะครับผมนะ อาจจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้นะครับผมตรงส่วนนี้ถือว่าเป็นเอาข้อมูลครับนะโอเคครับผมว่าแล้วเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งตรงส่วนนี้แล้วผมตอนที่เราจัด rank นี้จะเป็นอุปกรณ์ครับผม rank 14 ของ 4 ชิ้นนะครับนะ โดย rank 14 ของ 4 ชิ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครสายโจมตี power ครับซึ่งจะรวมในส่วนของสายโจมตีเวทครับผมและก็กายภาพเป็นส่วนใหญ่นะครับสังเกตเลยว่าตัวละครจอมเวทครับผมกับสายกายภาพค่อนข้างจะมีเยอะเลยนะครับนะและเช่นเดียวกันครับผมจะเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการดูด TP ฝ่ายตรงข้ามก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ไอ้นี้ครับผมตัวของทามากิครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของเปโกลินนะครับผมพวกนี้จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ full power อยู่แล้วนะครับนะและมีบางตัวละครบางตัวครับผมอย่างลินครับผมค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงครับโดยลินเนี่ยจะมีคอนเซปต์ครับผมก็คือพลังโจมตีของลินเนี่ยเขาจะ heal ตาม ความสามารถในการ heal ของลินครับผมเขาจะอ้างอิงตามพลังโจมตีของลินนะครับดังนั้นเนี่ยยิ่งลินตีหนักครับผมก็แน่นอนครับผมแปลว่าลินก็ heal แรงขึ้นตามไปด้วยนะครับนะโอเคหลักๆดังนั้นสายของ R14 ส่วนใหญ่จะเป็นสายโจมตีทั้งนั้นเลยนะครับผมนะทั้งโจมตีเวทกับโจมตีกายภาพนะครับ ถัดมาครับผมก็คือในส่วนของ R13 นะครับโดย R13 เนี่ยจะเป็นสังกัดจะเป็นแท้งนะครับผมส่วนใหญ่กันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจุนนะครับผม ตัวของคูกะมิยาโกะครับผมพวกนี้จะเป็นแท้งทั้งนั้นนะครับถามว่าทำไมแท้งถึงไม่ขึ้นไปอยู่ในส่วนของ R14 นะครับคือต้องบอกว่าอย่างที่ผมบอกไปนะตอนนี้อุปกรณ์ของ R14 มันยังไม่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอาแท้งขึ้นไปนะครับผมพลังป้องกันแท้งอาจจะลดลงนะครับผมไม่ใช่อาจจะลดลงแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยแทงครับผมจริงๆจังๆนะครับผมพวกแท้งหนาๆเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของ R13 ก่อนนะครับพอของครบมาออกมาเยอะกว่านี้ครับผมแท้งก็จะเริ่มขึ้นไปในส่วนของ R14 นะครับรวมถึงตัวละครบางตัวนะที่มีความบางครับผมบางเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับผมนะอย่างเช่นตัวของเอริโกะครับผมหรืออิริยาครับผม2ตัวละครนี้และรวมถึงตัวของอันนะก็เช่นเดียวกันตัวละครพวกนี้มักจะมีความเสี่ยงครับผมในการใช้งานนะครับดังนั้นเนี่ยรวมถึงอายาเนะคริสต์มาสด้วยนะครับเนี่ยพวกนี้ครับผมดังนั้นให้ขึ้นไปในส่วนของ R4 ซึ่งทำให้ตัวเราบางขึ้นกว่าเดิมก็ส่งผลทำให้เราเนี่ยมีแบกรับความเสี่ยงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับถามว่าพี่ครับผมจะเอาพวกนี้ขึ้น R14 ได้ไหมได้แน่นอนครับผมแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวมันบางขึ้นกว่าเดิมครับผมเราต้องแบกรับความเสี่ยงตรงส่วนนั้นไปด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของ R13 นะครับนะก็คือจะเป็นพวกแท้งกับพวกที่มีความเสี่ยงนะครับ รวมถึง sub tank ด้วยบางตัวนะครับผมนะ และถัดมาครับผมก็คือในส่วนของ R12 นะครับผม R12 เนี่ยจะเป็นพวกสายที่เรามักจะอัพเพื่อเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งนะครับ อย่างตัวของอายาเนะนะครับผมจะเป็นตัวละครที่สาย damage นะครับผมเพียงแต่ว่าอายาเนะเนี่ย skill ของเขาถ้าไม่ตายครับผมจะมีความสามารถในการขัด skill บอสได้ด้วยนะครับผมนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมักจะให้อายาเนะครับผมมาอยู่ประมาณ R12 เพื่อที่จะอะไรครับผมเพื่อที่ได้ UB จะเต็มเร็วขึ้นครับผมเพื่อจะได้รอจังหวะในการขัด skill บอสนะครับรวมถึงตัวของซาเลนนะครับผมซาเลนค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงครับเพราะว่าตัวของซาเลนตัวนี้นะครับผมจะมีความแรงครับผมยิ่งเลือดยิ่งน้อยครับผมยิ่งอัดหนักตามไปด้วยครับผมดังนั้นเนี่ยตัวของซาเลนก็เลยจะไม่อัพสุดเกินไปนะครับผมนะเพราะว่าถ้าเกิดอัพสุดเกินไปปุ๊บ แน่นอนครับผมตัวของซาเลนก็จะหนานะครับผมพอซาเลนหนาขึ้นมาปุ๊บ เลือดก็จะยิ่งเสียยากขึ้น damage ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนะแถม TP ก็ขึ้นช้าด้วยครับดังนั้นซาเลนตอนนี้จะอยู่ประมาณ R12 ครับผมเพื่อประมาณดีสุดนะครับถามว่าพี่ครับผมและซาเลนขึ้น R14 ไม่ได้เหรอครับผมก็ไม่ได้ก็ไม่ผิดนะตรงส่วนนี้แต่ก็ต้องให้คิดในเรื่องของพลังป้องกันครับผมที่เพิ่มขึ้นตามมาด้วยนะครับ EO หรือ RN นะครับผม EO N หรืออาคาริครับผมพวกนี้จะเป็นหรือตัวของมิสโตะก็ตาม พวกนี้จะเน้นในเรื่องของการออก UB ที่ไวครับผมเพื่อหวังผลนะครับ ตัวของ N เนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีนะว่า UB ครับผมยิ่งออกเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่ง buff ให้กับปาร์ตี้นะครับ ประมาณนี้นะ ถัดมาครับผมก็คือ R11 นะครับผมจะเป็นตัวค่อนข้างจะพิเศษกันเยอะนะครับ โดยเฉพาะ 3 ตัวละครหลักครับผมนั่นคือตัวของยุยปีใหม่ ตัวของชิซุรุวาเลนไทน์และก็ตัวของจิกะคริสต์มาสครับผม 3 ตัวนี้นะครับผมค่อนข้างจะมีความพิเศษสูงนะ แต่ว่า 3 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละคร limited นะครับผมเราก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ทางคลิปเราเคยทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงส่วนที่เหลือครับผมนะก็จะเป็นตัวของคาซึมิเอยนะครับผมชินาบุครับผมที่มีความสามารถในการออก UB ลดเกราะนะครับผมโจมตีหมู่มากด้วยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นการในส่วนของ R11 ครับผมเพื่อที่จะไวขึ้นนะครับ ถัดมาครับผมโคโคโร่ครับผมโคโคโร่เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถจะใช้ในการ heal ได้ด้วยนะครับผมนะและก็สามารถใช้ในการ buff ได้ด้วยนะครับผมเป็นตัวละครที่สามารถขึ้นมาใช้ในส่วนของ R10 ได้นะครับต่อมาครับผมก็คือซาเลนซัมเมอร์นะครับนะ ซาเลนซัมเมอร์ครับผมอันนี้พิเศษนิดนึงครับผมซาเลนซัมเมอร์เนี่ยสามารถอยู่ได้ครับผมตั้งแต่ R9 ไวสุดคือ R9 นะครับผมแต่อย่าลืมว่าก็มีแบกรับความเสี่ยงตามไปด้วย ถ้าเกิดใครที่อัพซาเลนซัมเมอร์เกิน R9 ไปแล้ว จะเย่ซาเลนซัมเมอร์อยู่ R13 ก็ได้เหมือนกันนะครับนะหรือจะขึ้นไป R14 ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะครับถ้าเกิดใครเลย R9 ไปแล้วครับผมก็จะสามารถอยู่ R13 ก็ได้ R14 ก็ได้ครับ โดย R14 เนี่ยก็จะใส่ของแค่ชิ้นเดียวครับผมก็จะเป็นในส่วนของกำไรลดค่า TP ครับกำไรเขียวนะ แต่ก็คือไวสุดก็คือ R9 นะครับนะ มันทำให้เราสามารถเล่นง่ายครับผม แต่ถ้าเกิดแต่ก็แบกรับตามด้วยความเสี่ยงสูงตามไปด้วยนะครับ ถัดมาครับผมคือตัวละครเฝ้าบ้านครับผม ตัวละครพวกนี้ไม่ใช่ว่า ถามว่าพี่ครับผมทำไมถึงตัวละครมี Rank เฝ้าบ้าน คือตัวละครพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะไม่เก่งตอนนี้ย้ำนะครับว่าไม่เก่งตอนนี้ครับผมอย่างตัวของอากิโนะนะครับผมหรือตัวของฮัตสึเนะครับผมสองตัวละครนี้จัดว่าเทพนะครับผมนะแต่คงต้องรอช่วงเวลาไปก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยตัวละครพวกนี้ก็คือที่มาวางไว้ตรงนี้ก็คือไม่ค่อยจะเป็นที่นิยมในการใช้งานนะครับนะ ส่วนตัวละครที่เหลือก็จะประมาณนี้ครับผมในส่วนของการใช้งานนะครับผมใครที่กำลังจะดันตัวละครตัวไหนขึ้นมานะครับผมก็สามารถดันขึ้นมาได้นะครับนะส่วนตัวละครเฝ้าบ้านก็ตรงส่วนนี้ก็คือไม่ค่อยนิยมเล่นกันนะครับนะไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะเพียงแต่ไม่นิยมเล่นครับนะ ส่วนตัวละครพวกนี้ก็คือตัวละครที่เราสามารถเล่นได้นะครับผมสามารถปั้นขึ้นมาและใช้งานได้สบายๆเลยนะครับโอเค อันนี้ผมวันนี้ HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ลองดูกันละกันนะว่าตอนนี้ตัวละครที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้ใส่ของอะไรอยู่นะครับผมตามความเหมาะสมนะครับ โอเค วันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอบคุณมากที่คอยรับฟังครับ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ